ตกลงปานนั้นเนาะ
ติดรากไม้ กดไม่ลง
กดไม่ลง
ล้มแล้ว
ล้มแล้วน่ะเนาะ
เอาละ
ปล่อยบ่ เออ
จับให้หน่อย ชน ชนเลย
อันนี้ไหม โอ้ ลงเลยโว้ย อุ้ย จนสิท่วมหัว จนสิท่วม
พอปะ
บ่แล้วเรา
อ๋อ ขึ้นมา เอ้า ขึ้นได้ไงล่ะเนี่ย เอา เอา ระวังหัวเด้อน่ะ ซับหน้าผากเด้อน่ะ เออ พอละ เออ อันนี้ก็บ่ต้องเทปูนเนาะ เพราะว่าข้างหน้า เออ ดินกลบเลยแล้วว่ะ
ดินกลบเลย
เออ ตรง ตรงเลยบ่
กลบเลยโลดตัวนี้
มันบ่ตรงแล้วว่ะ มันเป็นจังได๋ มันรูดบ่ เออ มันบ่ตรงแล้วว่ะ เอาอีนี่มาได้บ่ เอามือปัด ปัดมา มา มันบ่ตรงแล้วว่ะ จับนี่
พอดีบ่
บ่เป็นหยังหรอกละว่ะ
ตรงไหมอ่ะพี่
แม่
ยก
ตีสู้ออกไป
สุกออก
มันดานมันแอนเอ็น มันบ่ซื่อ
แล้วปีนเขาเวิร์กประตูหรอ
ยกออกอีกบ่ บ่ยกอีนี่อีกแล้วขุดเข้ามาในอีกบ่มันอีนั่น
พอดีแล้ว
มันเอ็นออกพุ่น มันเอ็นออกถนน
พอดีแล้วมั้งน่ะ เออ
เอ็นเหรอ
พอดีแล้วนะ
อย่าแล้ว
พอดีซะ
เอียง
เอียงไง
ไม่เห็นเอียงเข้า
เดี๋ยวเอียงเข้าเดี๋ยวก็ให้รถงัดทางโน้นหน่อยเนาะงัดออกหน่อยเนาะ
แม่
เนาะ
ออกแล้ว มันเอียงออกถนน
โอ้มันบ่เอียงเด้อมันสื่ออยู่นี่เนาะมี
มันก็ตรงกับ
เออมันก็ตรงอยู่เออตรงอยู่บ่ได้เอียงพี่ใหญ่
ที่นั่นไหน
แต่ตีนมันออกนอก เออ
อ๋อ เออ
ตีนมันออกนอกแต่ตั้งนี้มันได้อยู่ ตีนมันอยู่
เดี๋ยวเราก็งะออกให้เนาะ ดันออกจากหน่อยหนึ่ง
ให้เล่ามืองะออกเนาะ
เออ ใช่ป่ะพี่ เราจะดันเข้าในพี่หน่อยเนาะ ว่าไหม
เดี๋ยวเรามือมันดันออก
เอาใหม่มาที่เราพอว่า
เดี๋ยวจะให้เราดีๆมือแล้วดันออก
มือเราดันออกให้พี่
เขามา
ทำเน็ตก็ให้มือแกงัดออกใช่ป่ะ งัดออกข้างนอกใช่ไหม
งัด มันตรง
งัดให้มันตรงแล้ววะ
เออแล้วฟังโอ้เราเห็นต้นก่อน
งัดได้ เดี๋ยวดันหักมันจะเข้าไปถนนด้วย
เขาเออใช่แค่นี้แหละ งัดแต่มันงัดได้กลัวมันเสามันหักนะเพราะมันกดแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นให้เราแบบเอาสูตรของหัวมันออกให้มันคือกันมันจะเป็นตะเบิงหั่นนะ
แล้วก็ตามมันดอกซ้ำเลย
อันตัวนี้
ได้เลยแปดไปเลย
ฮะ
เออไล่ในตัดแปด เอารวมเด้อ รวมไป
เอาแบบรวมๆใหม่เด้อพอ
เอารวม นี่ได้ค่ะ
พอดีเลย
ดีอยู่
ออกนอกให้หลายโลด
ออกนอกอีก เออ พอแล้ว พอแล้ว
เอาพี่ใช้นี่
บ่แล้วก็ให้เราจกอันนี้ก็มาได้บ่ นี่ตรงนี้เนี่ยเสาหนึ่ง
ดัน แผ่นเขาบ่ได้เด้
ดิ
พวกเนี้ยที่มันเหยหันเข้าใจบ่ ต้องเฮ็ดใหม่มันเหย
มันสิกดได้บ่เอาตรงนี้เสานี่บ่กดบ่นี่ ฮะ ก็นี่ไงอีกเสาหนึ่งเนี่ย
โอ้ยมันพูดดอก
หนึ่งสอง สี่กับ
เอาตรงนั้นก่อนนะ
เอาหลุมนั้นก่อนเหรอ
มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แล้วผม
เออจริงนี่เด้อีกรูปหนึ่ง
อ๋อนี่สอง
เอออันนี้อีกหลุมหนึ่งบอกแก บ่ติ้งเลยบ่ติ้งขี้เลย
ไม่มีอะไรเงี้ย
ก็ให้เขางัดออกให้หน่อย งัด
งัดมันงัดได้มันเข้าใจเนี่ยไม่เคยดูลวดเอ็นมัน
เออก็เอาแค่นี้แหละงั้นน่ะ
มันเอียงกำแพงก็ไปหมดเลยนะ
บ่ยายถอดเจ้าตัวนั้นแล้วมาผูกใส่เสานี่ นี่ค่ะ
ฮะ
ผูกเสือกแกะเสือกตัวนั้นว่า
เออมาผูก
มาผูกใส่ตัวนี้มันจะสิบ่
ถอดเลยพองเด่นน่ะ
อันนี้ก็ต้องดันเข้ามาเนาะ
มาผูกนี่นี่แม่มันจะนี่มันบ่เป็นตะเบิงมันเหยเข้าในนี่
มันต้องดันเข้ามาหน่อย
ผูกไปนี่
ให้เขา
เราดันให้เขาดันใหม่
เอามือดัน
เออจะไปดันให้เราอีนี่ดัน ผูกไว้เสือกนี่
พี่ช่วยก็หามดิ คุณมาแก่ทางคุณอย่าแก้ ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องผูกไม่ต้องแก้ เขายังไม่ได้บอกให้แก้เลยจะแก้ทำไม ผูกไว้ ดูวงที่ผี กูจะเคกระบาลมาแท้ว่ะ พี่มันโดนนะงัดออกหน่อยที่มันโดนเขาเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันจะพอไหมเนี่ยเขาจกอีกนะเนี่ย เขามาไหนพี่
อ๋อ
เอาเขาไปหยังเด้ขาหยัง
ได้จะได้ก็มาลุมตัว ใส่ เบียร์นิ่มในเออ
เบียดหิมในเพราะว่าวัดมากข้างนอก ตกลงปานนั้นแล้วเนาะ
ติดรากไม้กดไม่ลง
กดไม่ลง
กดแล้วก็กดได้
ลมแล้วน่ะเนาะ
เอาละ
ปล่อยบ่
ไปเลย
เออ
จับให้หน่อยชน ชนเลย
อันนี้ไหม โอ้ ลงเลยโว้ย อุ้ยจนที่ถ่วมหัวจนที่ถ่วม
พอป่ะ
บ่แล้วเรายังดันอยู่ได้นี่
พอขึ้นมา เอาขึ้นได้ไงล่ะเนี่ย เอา
เอาเบียร์
ระวังหัวเด้อน่ะ ซับตะผากเด้อน่ะ
อ่า
เออ เอาล่ะเออ อันนี้ก็บ่ต้องเทปูนเนาะ เพราะว่าข้างหน้า
เออตัววัน
เออดินกบเลยแล้วว่ะ
นี่ครบเลย
เออ
นี่ครบเลย
ตรงเลยบ่
ไม่ตกเลย
มันบ่ตรงแล้วว่ะมันเป็นจังไดมันรู้บ่ เออมันบ่ตรงแล้วว่ะเอาอีนี่มาได้บ่ เอามือปัดปัดมาถูกมา มันบ่ตรงแล้วว่ะ ยับนี้
พอดีบ่
บ่เป็นหยังบ่แล้วว่ะ
ตรงไหมอ่ะพี่
ลง เออตีสู้ออกไป
สุกออก
มันดานมันแอนแอน มันบ่ซื่อ
ว่าเราปีนเขาเวิร์กประตูหรอ
ยกออกอีกบ่ บ่ยกยกยกอีนี่อีกแล้วขุดเข้ามาในอีกบ่มันอีนั่น
พอดีแล้ว
โอ้ย
มันเอ็นออกพุ่น
ตีนออกถนน
มันเอ็นออกถนน
พอดีแล้วมั้งน่ะ เออ พอดีแล้วนะเออ
หนาแล้ว
พอดีซะ
เอียง
เอียงไง
ไม่เห็นเอียงเข้า
เดี๋ยวเอียงเข้าเดี๋ยวก็ให้รถงัดทางโน้นหน่อยเนาะงัดออกหน่อยเนาะ
แม่
เนาะ
ออกแล้ว
เนาะ
มันเอียงออกถนน
โอ้มันบ่เอียงเด้อมันสื่ออยู่นี่เนาะมี
มันก็ตรงกับ
เออมันก็ตรงอยู่เออตรงอยู่บ่ได้เอียงพี่ใหญ่
ตีน
ตีนอะไร
แต่ตีนตีนตีนมันออกนอก เออ
อ๋อ เออ
ตีนมันออกนอกแต่ตั้งนี้มันได้อยู่ ตีนมันอยู่
เดี๋ยวเราก็งะออกให้นะ
อืม
ดันดันดันออกจากหน่อยหนึ่ง
ให้เล่ามืองาออกเนาะ
เออ ใช่ป่ะพี่ เราจะดันเข้าให้พี่หน่อยเนาะ ว่าไหม
บอกเรามือมันดันออก ว่าเดียวเดียว
เอาใหม่มาดิละพอวัด
เดี๋ยวจะให้เราอีดีมือแล้วดันออก
มือเราดันออกให้พี่
เราขามาดันออกให้
ทำเน็ตก็ให้ มือแกงัดออกใช่ปะ งัดออกข้างนอกใช่ไหม
งัดหัวมันออกมันตรง
งัดให้มันตรงแล้ววะ
เออเราฟังโอ้เราเห็นเบิดก่อนให้เราดันออกก่อน
งัดแต่มันงัดได้ มันจะเข้าไปถนนเขาเนี่ย
เขาเออใช่แค่นี้แหละ งัดแต่มันงัดได้กลัวมันเสาหักนะเพราะมันกดแล้ว
บ่แม่น ให้เราแบบเอาสูตรของหัวมันออกให้มันคือกันมันจะเป็นตะเบิงหั่นนะ
ได้เลยแปดไปเลย
ฮะ
เออไล่ใส่ตัดแปด เอารวมเด้อ รวมไป
เอาแบบรวมๆใหม่เด้อพอ
เอารวม ได้ค่ะ
พอดีเลย
ดีอยู่
ออกนอกให้หลายโลด
ออกนอกอีก เออ พอแล้ว พอแล้ว
เอาพี่ไปใช้นี่
บ่แล้วก็ให้เราจกอันนี้ก็มาได้บ่ นี่ตรงนี้เนี่ยเสาหนึ่ง
แผ่นเขาบ่ได้เด้
ดี
พวกเนี้ยที่มันดีหันเข้าใจบ่ ต้องเฮ็ดใหม่มันดี
มันสิกดได้บ่เอาตรงนี้เสานี่บ่กดบ่นี่ ฮะ ก็นี่ไงอีกเสาหนึ่งเนี่ย
โอ้ย
หนึ่งสอง
ดอก
สี่กับ
เอาตรงนั้นก่อนนะ
เอาหลุมนั้นก่อนเหรอ
มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออจริงมันดีเด้อีก
เอออันนี้อีกหลุมนึงบอกแก บ่ติ้งเลยบ่ติ้งขี้เลย
มีอะไรเยอะ
ก็ให้เขางัดออกให้หน่อย งัด
งัดมันงัดได้มันเข้าใจเนี่ยไม่เคยดูลวดเอ็นมัน
เออก็เอาแค่นี้แหละงั้นน่ะ
มันเดี๋ยวกำแพงก็ไปหมดเลยนะ
บ่ยายถอดเจ้าตัวนั้นแล้วมาผูกใส่เสานี่ นี่นั่น
ฮะ
ผูกเสือกแกะเสือกตัวนั้นว่า
เออมาผูก
มาผูกใส่ตัวนี้มันจังสิบ่
ถอดเลยพองเด่นน่ะ
อันนี้ก็ต้องดันเข้ามาเนาะ
มาผูกนี่แม่มันจะนี่มันบ่เป็นตะเบิงมันเหยเข้าในนี่
ไม่ต้องดันเข้ามาหน่อย
ผูกไปนี่
ให้เขาเอามือดัน
เราดันให้เขาดันใหม่
เออจะไปดันให้เราอีนี่ดัน ผูกไว้เสือกนี่
พี่ช่วยก็หามดิ คุณมาแก่ทางคุณอย่าแก้ ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องผูกไม่ต้องแก้ เขายังไม่ได้บอกให้แก้เลยจะแก้ทำไม ผูกไว้ ดูวงที่ผี กูจะเคกระบาลมาแท้ว่ะ พี่มันโดนนะงัดออกหน่อยที่มันโดนเขาเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มึงจะพอไหมเนี่ยให้เขาจกอีกนะเนี่ย เขามาไหนที
เอาเขาไปหยังเด้ขาหยัง
อยู่ได้จะได้ก็มาลุมตัว ใส่ เบียดหิมในเด้อ
เบียดหิมในเพราะว่าวัดมากข้างนอก